สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมนชนเตวิยะ ฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับ วันนี้ครับเรามาเจาะลึกในส่วนของงานอของโปรแกรมวิชาโลจิสติกและการจัดการนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ คือท่านอาจารย์ขวัญเรือนสินณรงค์นะครับ อาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ อาจารย์ท่านเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาวิศวกรรมโลจิสติกและการจัดการ และท่านเป็นยังเป็นผู้ช่วย
ค่ะ
คณบดีด้วยนะครับครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับอาจารย์ครับเราอยากจะมาคุยกันในเรื่องของสาขาของอาจารย์ครับในส่วนของวิศวกรรมโลจิสติกนะครับเอาเบื้องต้นเลยครับอาจารย์ครับในประวัติความเป็นมาครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าในส่วนของประวัติความเป็นมาในสาขานี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะของเอ่อโปรแกรมวิศวกรรมโลจิสติกส์และการจัดการนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือโปรแกรมของเรานะคะอยู่ภายใต้คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
เอ่อเดิมทีอะค่ะการพัฒนาของเราพัฒนามาจากการจัดการอุตสาหกรรมนะคะ
แสดงว่าหลักสูตรเดิมจริงๆแล้วคือเกณฑ์การจัดการอุตสาหกรรมอันนี้อันนี้เมื่อในอดีตใช่ไหมครับครับ
ค่ะ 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 เมื่อในอดีตก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเอ่อในเรื่องของเทรนด์ของโลจิสติกเริ่มมาแรงขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้เอ่อเราพัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะคะเพื่อให้ตอบรับกับเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะก็คือมองในเรื่องของยุทธศาสตร์เชิงพื้นที่ค่ะว่าในจังหวัดเชียงรายของเรานะคะ
ครับ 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 ครับ
ในตัวของยุทธศาสตร์เชิงพื้นที่เรื่องของเส้นทางนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงนะคะ ก็ทำให้เราค่ะมองเห็นว่าการปรับหลักสูตรหรือการพัฒนาหลักสูตรครั้งนี้นะคะ
ครับ
ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของชายแดนส่วนหนึ่งค่ะ เพื่อให้นักศึกษาที่เราผลิตขึ้นไปนะคะ ได้เอ่อทำงานในตรงสายและในพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะหลายคนนะคะอาจจะสงสัยเรื่องของวิศวกรรมโลจิสติกส์นะคะเพราะว่าในตัวของโลจิสติกส์เนี่ยมันมีหลายส่วน
ครับ ครับ ครับ
เช่นการจัดการโลจิสติกส์นะคะวิศวกรรมโลจิสติกส์และมุมของทางวิทยาศาสตร์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับอ๋อเนื่องจากมีหลายแขนงหลายส่วนการทำงานนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาคุยคร่าวๆนะมันเกี่ยวกันยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้เอ่อในส่วนของของทางคณะของสาขานี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็มุ่งเน้นว่าในเมื่อเราเป็นโลจิสติกส์และการจัดการนะคะวิศวกรรมโลจิสติกส์และการจัดการ
ครับ
ดังนั้นเลยต้องมีการบูรณาการศาสตร์นะคะ
ครับอ๋อศาสตร์ทั้งสองศาสตร์หลักๆก็คือทางการ
ใช่ค่ะ ทางวิศวะ
วิศวะอุตสาหกรรมเดิมใช่ไหมครับกับทางการจัดการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
management แต่คราวนี้มันเพิ่มในส่วนของโลจิสติกเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นการรวบรวมปรับปรุงหลักสูตรขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้พอพอมีการบูรณาเกิดบูรณาการเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ที่ได้มาก็คือในกิจกรรมโลจิสติกทั้งหมดนะคะ เราจะต้องมองภาพรวมทั้งหมด
ครับ
นักศึกษาของเราที่จบไปแล้วอะค่ะ จะไม่ไม่ได้เฉพาะว่าเอ่อเน้นทางด้านวิศวะอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราก็มี Management หรือการจัดการเข้าไปด้วยค่ะ
ครับ
ดังนั้นนะคะในการเรียนการสอนของเราอะค่ะก็จะมีในเรื่องของเอ่อมุมมองเรื่องของ Business Logistics นะคะ
Business Logistics
ใช่ค่ะเกี่ยวกับธุรกิจของโลจิสติกด้วยเช่น
ครับ ครับ
ในเรื่องของการจัดซื้อจัดหานะคะในเรื่องของการวางแผน
ครับ
ในเรื่องของเอ่อผลิตนะคะคลังสินค้าสินค้าคงคลัง
ครับ
รวมไปถึงในเรื่องของการขนส่งและการกระจายสินค้านะคะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนที่ทราบกันดีนะคะว่าเอ่อเป้าหมายหรือสิ่งสำคัญของโลจิสติกเนี่ยค่ะก็คือทำเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการลดต้นทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับแสดงว่าลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าของเราเป็นเขตเขต จี เอ็ม เอส ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทข้ามชาติ
ค่ะ
หรือว่าคู่ค้าที่เป็นอ่าเรียกเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับของเราเป็นชัยภูมิที่ดีใช่ไหมครับก็เลยมีบริษัทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่มาตั้งตรงนี้ทางสำนักก็เห็นอ่าอ่าความเป็นไปนะครับแล้วก็แล้วก็อนาคตนะครับว่าจะปรับปรุงหลักสูตรเข้าสู่ตรงนี้ยังไงนะครับครับแล้วก็ในส่วนของภาพรวมนะครับอาจารย์ในส่วนของภาพรวมหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าอาจารย์ลองอธิบายภาพรวมสักนิดก่อนนะครับว่าว่าภาพรวมหลักสูตรเนี่ยนักศึกษาน้องๆเนี่ยพอเขาเข้ามาเรียนเนี่ยหรือว่าผู้สนใจเข้าศึกษาเนี่ยเขามาเสร็จเนี่ยเขาได้เรียนอะไรบ้างหรือยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ ค่ะในส่วนของการเรียนนะคะตรงนี้ก็มองในมุมของเอ่อเรื่องของโครงสร้างนะคะโครงสร้างหลักสูตรที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรของเราอะค่ะก็จะมีในส่วนของวิชาเฉพาะสาขาค่ะ
ครับ
ซึ่งในตัวของวิชาเฉพาะสาขาตรงนี้นะคะ เราเอ่อมองว่านักศึกษาของเราค่ะจะต้องได้เรียนวิชาเอก ซึ่งเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ที่ขวัญได้นำเสนอนะคะ เรื่องของคลังสินค้า การขนส่งการจัดการต่างๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มวิชาเอกเลือกค่ะ
ครับ
เอกเลือกนี่สำคัญนะคะ
ครับ
เราต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนะคะก็เลยมองว่าการที่เราเอาเรื่องเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วย
ครับ ครับ
แล้วนำให้เด็กอะค่ะสามารถเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีโลจิสติกด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิศวกรรมค่ะ
ครับ
ไอตัวพื้นฐานวิศวกรรมนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับคำนวณนะคะเหมือนที่เราทราบกันนะว่า
คำนวณ ครับ อันนี้เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ในส่วนสายสายวิศวกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักของสายวิศวกรรมคือการคำนวณ
วิศวะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ดังนั้นพวกแคลคูลัสนะคะวิทยาศาสตร์ก็ก็ต้องเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของการเขียนแบบพื้นฐานทางช่างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเราอยู่ภายใต้ของวิศวกรรมและคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะเอ่อกลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นกลุ่มของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของเราเนี่ยก็
ครับ
ก็จะมีลักษณะของการฝึกแบบธรรมดาก็คือสอง
ครับ
เดือนนะคะ
ครับ
ในภาคเรียนที่สาม
ครับ
ของทุกทุกภาคการศึกษานะคะ
ครับ
เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น วิว นะคะซึ่งซึ่ง
ครับ
วิว หรือ Work Integrated Learning นะคะเป็นรุ่นแรกของของปีนี้นะคะ
ครับ ครับ รุ่นแรกหมายถึงว่ารหัส หกสาม ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
นักศึกษารหัส หกสิบ ค่ะแต่เป็นค่ะเป็นโครงสร้างที่เรา
หกสิบ เหรอครับ อ๋อเป็น วางไว้แต่ต้นแล้วอ๋อฉะนั้นเด็กนักศึกษาปี
พัฒนาใช่ค่ะ
หกสิบ เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ปีที่สาม
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้มาทำเรื่องวิว
วิวตอนที่ไปฝึกประสบการณ์ก็คือขึ้นปีที่สี่
ครับ ครับ
นะคะซึ่งในโครงสร้างของวิวที่ที่ได้จัดแผนการเรียนให้นักศึกษาค่ะมันจะมีอยู่สองแผนแผนที่หนึ่งก็คือนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะให้เรียนปกติ
ครับ
โดยการคัดจากทางอาจารย์นะคะว่านักศึกษาจะผ่านกระบวนการมีความสามารถที่จะไปพัฒนาที่สถานประกอบการได้หรือไม่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอีกแผนที่เป็นวิวเนี่ยค่ะก็คือสามบวกหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งปีนักศึกษาจะต้องไปอยู่ที่สถานประกอบการเลย
อันนี้อยู่อยู่ยาวเลยครับอาจารย์
ค่ะอยู่หนึ่งปี
อยู่ยาวหนึ่งปีฉะนั้นอยู่ปีที่สี่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะน้องอยู่ปีที่สี่ค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าโชคดีนะคะ
ครับ ครับ
นักศึกษาทำงานดีบริษัท
ครับ
มีความ happy กับตัวของนักศึกษาค่ะนักศึกษาบริษัทรับให้น้องทำงานทางอาจารย์ก็ยินดีให้นักศึกษาทำงานต่อได้เลย
ครับ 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 อันนี้คือจุดมุ่งหมายของวิวแต่ต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับที่ต้องการให้เด็กเนี่ยกับสถานประกอบการเนี่ยทำงานคู่กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของการทำงานในส่วนของการเรียนของเขานะคะก็เราเริ่มตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่หนึ่งนักศึกษาจะรู้ละว่าโครงสร้างหลักสูตรนะคะมีวิวกับไม่วิว
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเขาสนใจวิวเขาก็จะเดินมาหาอาจารย์
ครับ
แล้วก็ถามว่าอาจารย์หนูสนใจหนูจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะในช่วงสามปีแรกก็คือตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามเทอมที่หนึ่งนักศึกษาจะเรียนเหมือนเพื่อน
ครับ ครับ ครับ
ทั่วไปค่ะ
อ๋อนี่คือเด็กเข้ามาเนี่ยทางอาจารย์ก็ได้ชี้แจงให้เด็กใช่ไหมครับว่าอันนี้คือเด็กรหัส
ค่ะ
หกสิบ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
หกสิบ เข้ามาคือหลักสูตรที่เราปรับปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วแล้วปัจจุบันตัวนี้ยังใช้เป็น หกสิบ อยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช้ค่ะใช้ของหกสิบค่ะ
ใช้อยู่ใช่ไหมครับใช้หกสิบ อยู่เพราะฉะนั้นตัว หกสิบ เนี่ยพอเข้ามาเสร็จเนี่ยนักศึกษาเขาจะทราบแล้วว่าเขาจะมีสองแผนให้เลือกในในในอนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
ก็คือแผนที่เป็นวิวกับแผนที่ไม่ไม่เป็นวิวก็แล้วแต่ว่าเด็กเขาจะอยากหรือถนัด
ค่ะ ไม่เป็นวิวค่ะ ค่ะ
ในแบบไหนเพราะเขามีเวลาตั้งสามปีถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับเวลาที่เพราะว่าตัวนี้วิวมันอยู่ที่ปีปีที่สี่
ค่ะ ปีที่สี่ค่ะใช่ค่ะ
ครับแต่เบื้องต้นเขาทราบก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือปีปีหนึ่งถึงปีสามเทอมหนึ่งเรียนเหมือนเพื่อนทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับ อ่าก็คือเรียนเหมือนกันนะครับ
ใช่ถึงถึงแม้ว่าใจมองว่าเดี๋ยวเอ่อจะไปวิวแต่ถ้าในระหว่างทางโอ้ยหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากไปแบบนั้นเปลี่ยนใจเป็นหลักสูตรธรรมดาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเปลี่ยนตอนปีสามเทอมสอง
ครับ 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 ครับ
ค่ะทีนี้พอเอ่อในในส่วนของวิวอะค่ะ
ครับ
ของเราเนี่ยเป็นรุ่นแรกที่ไปนะคะก็กระบวนการการคัดเลือก
ครับ ครับ
ค่อนข้างเข้มข้นมากเลยนะคะเพราะการที่เราจะให้เด็กกับสถานประกอบการจูนกันได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเหมือนกัน
อันนี้เป็นปีแรกด้วยใช่ไหมครับที่ที่สถานประกอบการกับเราก็ต้องจูนกันเพราะว่าเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่สถานประกอบการตั้งหนึ่งปีเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่า การคัดเลือกเด็กก็ต้องมีความสัมพันธ์กับเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวของอาจารย์นะคะ จะต้องทำการคัดเลือกเด็ก
ครับ
ส่วนหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะส่งโปรไฟล์ของเด็กให้กับสถานประกอบการ
ครับ
ซึ่งสถานประกอบการที่ว่าก็ต้องมี connection ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะเอ่อทิ้งเด็กได้เลยเพราะว่าเราเป็นห่วงในในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ
ครับ ครับเพราะใช้เวลานานนะหนึ่งหนึ่งปีครับ
ดังนั้นค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเอ่อทั้งสถานประกอบการกับเราเนี่ยจับมือกัน
ครับ
แล้วก็ดูแลเด็กกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
เพราะเป็นห่วงนะคะแต่ทีเนี้ยตอนนี้เอ่อทางของหลักสูตรนะคะได้นำเด็กไปวิวเข้าสัปดาห์ที่สอง
ครับ ครับ
ก็มีการติดต่อคุยกับเด็กตลอดนะคะ
อันอันนี้เป็นรุ่นแรกเข้าไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเมื่อวันที่สามสิงหาค่ะ
อ๋อเพิ่งสดๆร้อนๆเลยเพราะว่าอันนี้พอดีเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กปีที่จะวิวพอดีในในในปีนี้ตอนที่เราคุยกันตอนนี้ใช่ไหมครับคือสัปดาห์ที่สองของการที่เด็กไปทำงานร่วมกับสถานประกอบการ
ใช่ <laughs> ใช่ ปีวิวพอดี ค่ะถูกต้อง ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผลตอบรับนะคะในช่วงเวลาแรกแค่เข้าสัปดาห์ที่สองนะคะก็เด็กๆค่ะสรุปว่าเด็กๆชอบชอบการทำงานแบบนี้ใช่
ครับ ครับ ทำวิวเพราะมันเหมือนทำทำงานจริงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะอาจารย์บอกว่าลักษณะนี้ก็คือว่าสถานประกอบการรับไปเนี่ยเขาเขาคาดหวังแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าจากความรู้จากสามปีที่เราที่ที่เด็กเขาเรียนมาเนี่ย
ค่ะ
คนที่รับวิวเข้าไปเขาต้องคาดหวังกับเด็กมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็มองว่าเด็กที่ที่เข้าไปเนี่ยค่ะอาจจะต้องเป็นเอ่อเด็กที่
ครับ ครับ
ทำงานในอนาคตของบริษัทของเขาเลยเขาก็ดูแลอย่างดีนะคะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการ train
ครับ
การอบรมเด็กค่ะดังนั้นเด็กเด็กที่ไปอะค่ะของเรามีเมื่อกี้ลืมบอกนะคะมีอยู่ทั้งหมดแปดคนนะคะรุ่นแรกค่ะ
ครับ ครับ แปดแปดคนอ๋อที่เลือกที่จะใช้แผนวิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือคือคัดเราคัดเยอะไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าต้องเอาเด็กที่เต็มใจเต็มที่แล้วอย่างคือผู้ปกครองต้องเห็นด้วยนะคะเพราะว่าจากที่ที่เราส่งไปวิวเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ทางผู้ปกครองก็มานั่งประชุมกับอาจารย์นะคะ
ก็ต้องขอเข้าใจกันนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าการไปฝึกหนึ่งปีเนี่ยมันมัน
ใช่ค่ะ
มันเป็นรูปแบบที่มันไม่ค่อยมีบ่อยๆในลักษณะที่มหาลัยเนี่ยกับสถานประกอบการเนี่ยจะให้เด็กไปทำแบบหนึ่งปีเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บผู้ประกอบการเอ่อมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
และผู้ปกครองต้อง
ครับ
จับมือกัน
ครับ
ทุกส่วนต้องแบบโอเคทั้งหมดนะคะก็ส่งนักศึกษาไปอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ในเครือข่ายของเรานะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ
ครับ
จะมีอยู่สามบริษัท
ครับ
ที่ทำวิวกับวิศวกรรมโลจิสติกส์นะคะก็คือเป็นบริษัท
ครับ
เจ ดับเบิลยู ดี นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นบริษัทห้องเย็นที่รู้จักกันทั่วนะคะ เป็นบริษัทใหญ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ P ปสยามทรานสปอร์ตนะคะ
ครับอันนี้ขนส่งใช่ไหมครับตะกี้ตะกี้ห้องเย็นละ
ตัว ใช่ค่ะเมื่อกี้ห้องเย็นค่ะเป็น
อันนี้เป็นเรื่องการขนส่ง
การขนส่งค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไทยเอ็กเซลนะคะ
ครับ ครับ
บริษัทไทยเอ็กเซลนี่จะทำห้องเย็นคู่กับคลัง
ครับ
ก็คือเป็น warehouse เป็นคลังห้องเย็น
อ๋อเป็นทั้งสองอย่างเป็นทั้งสองอย่างด้วยอันนี้คือสามบริษัทหลักๆนะครับบริษัทแรกเกี่ยวกับห้องเย็นใช่ไหมครับบริษัทหลังเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
transport เรื่องการขนส่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่บริษัทสามก็เป็นห้องเย็นร่วมกับ warehouse ใช่ไหมครับอันนี้คือทั้งสามกลุ่มบริษัทที่เราไปจับมือด้วยซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในจังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นของกรุงเทพทั้งหมดค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ อ๋อกรุงเทพเลยเหรอครับครับผม
ค่ะ เจ ดับเบิลยู ดี นี่บริษัทค่อนข้างใหญ่แต่เอ่อปสยามกับไทยเอ็กเซลอะค่ะ
ครับ ครับ
เป็นลักษณะของ เอ่อบริษัทที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่แต่เราเห็นความแตกต่างของสถานประกอบการที่ใหญ่กับไม่ใหญ่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
มองว่าถ้าเป็นสถานประกอบการที่ใหญ่มากบางครั้งเด็กก็จะเข้าไม่ถึง
ครับ อ๋อ เพราะว่าปกติเนี่ยเด็กเด็กถ้าบริษัทใหญ่ใช่ไหมครับ
ในตัวงาน
เราเราเคยไปเห็นว่างานหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเนี่ยเด็กถูกจำกัดการ
การ
การฝึกงานหรือการเข้าไปร่วมงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือเราเลือกแล้วว่าถ้าเด็กเข้าไปตรงนี้เนี่ยเขามีโอกาสได้ทำงานหลากหลายด้วยนะครับครับผม
ใช่ค่ะ เด็กก็ได้ปฏิบัติงานจริงๆค่ะแล้วเขาก็เอ่อได้คุยกับทางอาจารย์
ครับ ครับ
เกือบทุกวันนะคะเพราะว่าเรามองจากเด็กของเรานะคะ
ครับ ครับ
จากที่พัฒนามาตั้งแต่เปิดจนถึงปัจจุบันนะคะ
ครับ
มองว่าเด็กที่เป็นวิศวกรรมโลจิสติกส์เนี่ยค่ะเน้นเรื่องของการปฏิบัติ
ครับ ครับ
ดังนั้นอะไรที่เป็นปฏิบัตินะคะออกไปดูงานนอกสถานที่หรือไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอะไรที่
ครับ ครับ ครับ
เข้ากับชีวิตของเขาเลยค่ะ
แสดงว่าในการหลักสูตร สาม ปีที่ผ่านมา เราต้องย้อนกลับไปที่ฐานก่อนใช่ไหมครับฐานเดิมเนี่ยการผลิตบัณฑิตเพื่อไปทำวิวได้
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าใน สาม ปีที่อาจารย์จัดหลักสูตรให้เนี่ยแสดงว่าต้องมีเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ อาจารย์เราคุยเรื่องนักศึกษาเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับว่าว่าเขาเรียนอะไรบ้างหรือมันมันจะทำให้เห็นภาพในในตอนปีสุดท้ายเยอะขึ้นในในในของในตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่นักศึกษาเข้าปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งนี่ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาพื้นฐาน
ครับ พื้นฐานครับ
ที่เรียนของเอ่อมหาวิทยาลัยนะคะพวกวิชาเจนต่างๆภาษาอังกฤษอะไรต่างๆแต่พอเข้าหลักสูตรของเราอะค่ะปีสองปีสามปีสี่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เด็กก็คือจะเรียนไปด้วยปฏิบัติไปด้วยนะคะเหมือนทางคณะอะค่ะก็จะมีห้องปฏิบัติการ
ครับ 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 ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับสาขาโลจิสติกส์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกเอ่อห้องปฏิบัติการที่เราไม่มีแต่เราไปขอใช้กับที่อื่นด้วยความร่วมมือทางวิชาการก็มี
ครับ อ๋อเพราะว่าในบางส่วนเนี่ยเราไม่มีห้องแลบนะครับแต่เนื่องจากว่าความร่วมมือเนี่ยทำให้เราได้ใช้บริการห้องแลบหรือว่าที่ปฏิบัติการในในส่วนอื่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ดังนั้นค่ะในส่วนของเอ่อการปฏิบัติการในวิชาต่างๆนะคะเราก็พยายามทำให้เด็กเห็นภาพให้มากที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ว่าเอ่อถ้าเราอยู่สายนี้เช่นเราบอกว่ายุทธศาสตร์เชิงพื้นที่ของเราก็คือในเรื่องของการค้าชายแดนการนำเข้าส่งออกดังนั้นสิ่งที่ทางสาขาไม่มีไม่มีห้องปฏิบัติการให้ให้หนูมานั่งทำเอ่อระบบออนไลน์เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรือแบบฟอร์มอะไรต่างๆเราก็จะมีวิทยากร
ครับ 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 ครับ
เข้ามาช่วยเติมเต็มค่ะตลอดเลย
ครับ ครับ
นักศึกษาของวิศวกรรมโลจิสติกส์จะมีกิจกรรมอบรมศึกษาดูงาน
ครับ ครับ
เยอะมากค่ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะครับในเรื่องของกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับแล้วคราวนี้พอปีที่สองเนี่ยเขาได้เรียนเกี่ยวกับรายวิชาอะไรบ้างครับอาจารย์ครับอันนี้จากปีปีหนึ่งเป็นพื้นฐานละนะครับพอเป็นปีที่สองเขาได้เรียนอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นพื้นฐาน ค่ะก็พอปีที่สองก็จะเป็นเริ่มเป็นรายวิชาในกิจกรรมเกี่ยวกับโลจิสติกส์ยังมีอยู่นะคะแล้ววิชาที่เกี่ยวกับพวกเอ่อทางวิศวกรรมนะคะ
ครับ ครับ อ่าเริ่มแสดงว่าตัววิศวกรรมเริ่มเข้ามาในปีที่สอง
คำนวณ ใช่ค่ะก็เริ่มมีเรื่องของการวางแผนเรื่องของการคำนวณเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
เยอะขึ้นค่ะ
ครับ
จากปีที่หนึ่งเรียนแค่ สถิติ
ครับ
อ่าพอปีที่สองก็หนักสูงขึ้นเรื่องของการคำนวณการนำโปรแกรมเข้ามาช่วย
ครับฟังฟังจากอาจารย์แล้วก็คือว่าในตัวของเด็กเองอะครับตอนที่เขาอยากเข้ามาเรียนในสาขานี้ต้องการทำงานด้านโลจิสติกส์หรือการขนส่ง
ค่ะ ค่ะ
ส่งออกนำเข้าอะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปว่าตัวเด็กเองเนี่ยเขาต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างครับอาจารย์ครับพอเห็นอาจารย์เป็นตัวคำนวณนี่จำเป็นไหมครับต้องเป็นสายวิทย์คณิตหรือว่าต้องเรียนสายวิทย์คณิตมาก่อนนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เอ่อจากเมื่อก่อนนะคะเราก็จำเป็นนะคะว่าคือมีความกังวลค่ะว่าถ้าเด็กที่มาทุกสาย
ครับ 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 ครับ
จะมีปัญหาเรื่องของการคำนวณนะคะแต่ทีเนี้ยจากสถานการณ์ปัจจุบันและการปรับเปลี่ยนนะคะ
ครับ ครับ
เด็กก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะคะอ่าเรื่องของการคำนวณอะไรเงี้ยมันมีสื่อหลายๆที่
ครับ อ๋อหมายถึงว่าตัวเด็กเองเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
โลกพอโลกเปลี่ยนเนี่ยตัวเด็กเองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยว
แหล่งความรู้มีเยอะขึ้นอาจารย์อาจารย์กำลังบอกว่าแหล่งความรู้ที่ให้เด็กศึกษาตอนนี้มีเยอะขึ้นใช่ไหมครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กก็จะพยายามศึกษาเช่นพวกวิชาแคลหรือว่าเอ่อสถิติอย่างค่อนข้างจะยากเนาะเขาก็จะมีเทคนิคมีอะไรต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
มาช่วยแล้วก็มีพวกรุ่นพี่เป็นคนคนช่วยด้วยอะค่ะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้เขาพัฒนาไปพร้อมกับการปรับเปลี่ยนของเราดัง
ครับ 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 งั้นแสดงว่าการดูแลเด็กของเราแสดงว่าอาจารย์เราดูแลตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยใช่ไหมครับแสดงว่าอาจารย์บอกว่ามีรุ่นพี่ดูแลด้วยฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนเนี่ยไม่เพียงแต่อาจารย์เป็นผู้ดูแลนะครับตัวรุ่นพี่เองเนี่ยนะครับก็ต้องเข้ามาเพื่อดูแลเด็กด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าได้เห็นบรรยากาศนะคะพอดีช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะมันไม่ค่อยมีบรรยากาศที่
ครับ ครับ ครับ
ได้เห็นที่คณะเท่าไหร่นะคะถ้าก่อน
ครับเพราะว่ามันจะมี มีข้อจำกัดในการเจอหน้ากันนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ค่ะก็จะเห็นบรรยากาศ
ครับ
เขานั่งติวกันค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะวิชาคำนวณเนี่ยปัญหาคือพอเด็กมาจาก
ครับ
หลายๆที่อะค่ะบางคนก็เก่งบ้างไม่เก่งบ้างเราก็มาช่วยกันค่ะเอ่อเปอร์เซ็นต์ของการช่วยจากพี่ๆเนี่ยทำให้น้องผ่านได้เยอะเลย
ครับ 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 อันนี้เป็นหัวใจเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับเพราะว่ากลายเป็นว่าเด็กบางคนเนี่ยที่ผมเราคุยกันนะครับว่าบางคนพื้นฐานอาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับแต่เนื่องจากว่าการดูแลของรุ่นพี่ที่เขาที่เขาดูแลดีใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องการในเรื่องวิชาการด้วยนะครับบางคนมาจากสายที่ไม่เกี่ยวกับข้องการคำนวณเลยใช่ไหมครับรุ่นพี่ก็มาช่วยให้มาติวให้นะครับครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่าเด็กของเรามีทั้งเด็กสี่ปีนะคะสี่ปีก็คือเป็นสายพวกเอ่อเรียนมัธยมปลายปวชนะคะแล้วก็เอ่อสองปีก็คือเป็นสี่สี่ปีต่อเนื่องอันนี้จะเป็นสายเทคนิคค่ะ
ครับ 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 ครับ
เทคเทคนิคอาชีวะหรือการอาชีพนะคะเด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่กังวลมากเรื่องการคำนวณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่แต่ภาพที่เราเห็นนะคะก็ถือว่าโชคดีอะค่ะว่าเด็กเนี่ยไม่นิ่งนอนใจ
ครับ
คือหลังจากเรียนเสร็จนะคะบางคนนะคะเดินไปหาอาจารย์ผู้สอนเพื่อให้ทวนให้นะคะ
ครับ ครับ
หรือบางคนก็จับกลุ่มกันซึ่งเป็นภาพที่เห็นบ่อยๆนะคะของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ ครับ อันนี้คือจุดโดดเด่นเหมือนกันของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคือการดูแลใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวรุ่นพี่ก็ดูแลรุ่นน้องนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะกิจกรรมใช่ไหมครับเป็นเรื่องของการเรียนการสอนด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเสริมหลักสูตรครับนี่เรามาคุยกันละ
ค่ะ
ว่าของอาจารย์มีหลักสูตรกิจกรรมเสริมหลักสูตรของสายโลจิสติกเยอะมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าตัวกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับที่ ที่เราได้เสริมให้เด็กนะครับ เห็นว่าเป็นการที่จะเข้าไปลงกับหน่วยงานจริงด้วย
ค่ะ
มีปฏิบัติจริงด้วยนะครับก็อยากให้อาจารย์อธิบายให้เห็นภาพสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของงานกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กิจกรรมเสริมหลักสูตรของของทางโปรแกรมนะคะก็มีมีหลายมุมเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เอาดูมุมแรกนะคะ
ครับ
มุมแรกนี่จะมองถึงเรื่องของ
ครับ
เอ่ออบรมสัมมนานะคะแล้วก็ใบ
ครับ
certificate ที่ได้เฉพาะ
ครับ
ทุกเอ่อแทบทุกหลักสูตรนะคะที่ทางโปรแกรมได้จัดคือมีใบ
ครับ ครับ
certificate เกือบทั้งหมด
มันมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับโดย
ค่ะ
certificate ที่เขาที่เขาได้มา
ค่ะอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างทีละอันเนาะเพราะว่า
ครับยกอย่างอาจารย์แล้วกันครับ
<laughs> ของเรามีหลายหลาย cert
ครับมีมีหลาย cert
<laughs> เพราะว่า
อันนี้อันนี้คือความตั้งใจอยู่แล้วนะครับครับ
ใช่มีความตั้งใจว่าจริงๆเด็กที่จบวิศวกรรมโลจิสติกส์และมันมีห้อยคำว่าการจัดการไปด้วยเนาะ
ครับ ครับ เป็น management อ่าครับ
ดังใช่ค่ะเด็กเราจะต้องรู้แล้วก็ปรับได้กับหลายๆอย่างเพราะกิจกรรมโลจิสติกส์มีเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นจะให้มุ่งไปอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเด็กถนัดไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีกิจกรรมอบรมนะคะที่ที่จัดประจำเลยนะคะก็คือ
ครับ ครับ
One Degree One Certificate ตัวนี้
One degree one certificate ครับผม
Certificate ค่ะหนึ่งหลักสูตรนะคะ
ครับ
เอ่อเป็นตัวแทนออกของ
ครับ
ระดับพื้นฐานนะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่บอกว่าถ้าเด็กจบมาเด็กจะได้ทำงานในพื้นที่ได้นะคะก็เป็นใบ
ครับ ครับ ครับ
certificate ของสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทย
ตัวแทนออกของอ่ะเขา
รับอนุญาตไทยค่ะ
ครับครับรับอนุญาตไทยเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ หรือ cert ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ cert ใบนี้จะเป็น cert ที่ เอ่ออบรมทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะนำเข้าส่งออกสินค้า
ครับ อ๋อ
ระหว่างประเทศ
อ๋อคำว่าออกของเนี่ยในในความหมายของของคำพูดกันง่ายๆก็คือการนำเข้าส่งออกสินค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของ ค่ะ ใช่ค่ะนำเข้าส่งออกสินค้าทีนี้พอพูดถึงการนำเข้าส่งออกสินค้าพวกเอกสารต่างๆต้องรู้
ครับ ครับ ครับ
ผู้ประกอบการมาตรฐานเอ
ครับ
อี โอ หรือผู้ประกอบการทั่วไปมีความแตกต่างกันอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือเด็กต้องรู้หมดดังนั้นพอเด็กรู้นะคะ
ครับ
เด็กไปทำงานในสายงานนี้คือเด็กสามารถทำงานได้เลย
ครับ ครับ
และที่ที่โชคดีมากกว่านั้นนะคะก็คือเด็กของเราอะค่ะได้มีการอบรม
ครับ ครับ ครับ
ผ่านแล้วก็ได้ไปทำงานในสายงานที่ใช่ด้วยนะคะก็คือเขาไม่ได้ไปทำ
ครับ ครับ
freight forwarder ของ
ครับ
ดี เอช แอล อะค่ะ
ครับ
freight ก็คือนำส่งสินค้าระหว่างประเทศนะคะดังนั้นพอเด็กมี
ครับ
cert ตัวนี้ปุ๊บ ทำงานได้เลย
อ๋อคือ
ค่ะ
การที่เราได้ cert ตรงนี้มันไปเชื่อมโยงกับการทำงานของเด็กโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะค่ะอ่าอันนี้อันที่หนึ่งนะคะส่วน
ครับผม ครับอันนี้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  cert แรก cert แรกครับผมอ่ะ cert cert ต่อไปครับ
ใช่ cert แรกค่ะ cert ที่สองนะคะเป็น cert ที่เราทำความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาฝีมือนานาชาติเชียงแสน
ครับ ครับ ตรงใกล้ๆเรานี่เองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ cert เอ่อคือที่นั่นเล็บเล็บเขามีเยอะ
ครับ
ค่ะ cert ตัวนี้จะเป็น cert ที่ทำงานได้เลยเช่นเดียวกันนะคะก็มีดับเบิลยู
ครับ
เอ็ม เอส นะคะ Warehouse Management System แล้วก็คือ
ครับ อ่าเกี่ยวกับคงคลังสินค้านะครับครับ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับคลังสินค้า
ครับ
เอ่อ cert ตัวที่ต่อมานะคะก็เป็น
ครับ
ที เอ็ม เอส Transport
ครับ ที เอ็มเอส ครับผม
ค่ะ Transportation Management System ซึ่งตัว
ครับ
cert ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการขนส่งทางถนน
ครับ
เอ่อเป็นรถใหญ่ค่ะก็พูดทุกสิ่งอย่างเลยจนทำงานได้เลยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ cert อีกตัวก็คือโฟล์คลิฟต์นะคะเป็นการขับโฟล์คลิฟต์
ครับ อืมครับผม
ทีนี้จากจากการที่เราพัฒนาเด็กแล้วให้เด็กไปทำความ
ครับ
ทดลองกับห้องปฏิบัติการทั้งหมดที่ว่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
ผลมันตอบรับมาค่ะ
ครับ
เด็กได้ทำงาน
ครับ
ง่ายๆเลยนะคะ เด็กบ้านเราเนี่ยบางทีเขาเขายังไม่มองที่จะไปไกล
ครับ ครับ
จบเสร็จก็อยากไปทำงานใกล้ๆ เขาไปสมัครที่ธนพิริยะค่ะ
ครับ ครับ
ธนพิริยะรับทันทีเลยกับเด็กที่มีใบ
เพราะเพราะอะไรครับ
certificate ของโฟล์คลิฟต์
อ๋ออันนี้คือเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรของเราของเขาแล้วเขาต้องการตำแหน่งนี้พอดีนะครับเด็กเราทำได้เพราะเด็กเรามีหลาย cert ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคือถ้าเป็นโฟล์คลิฟต์เนี่ย
ครับ
ข้อกำหนดของเขาคือถ้าไม่มีใบ certificate จะไม่ทำงานได้
ครับ
แล้วถ้าบริษัทรับเข้าไปปุ๊บบริษัทจะต้อง train
ครับ
ก่อน
ครับ
ดังนั้นบริษัทเขาก็ยินดีที่จะรับคนที่มันมีพร้อม
เขาเพราะ
อืม
ทำงานได้เลยนี่ครับก็ก็ลง
ใช่ค่ะ
field จริงกันเลยเพราะเด็กเขาเขาผ่าน cert ตัวนี้มาเขาได้การรับรองอยู่แล้วเขาทำได้
ใช่ค่ะ เอาใบเนี้ยไปยื่นให้เลยค่ะ
ครับ
ทางบริษัทอ่ะโอเครับเลยไปทำงานในตำแหน่งของการขับโฟล์คลิฟต์
ครับ ครับ
ในระยะแรกนะคะเพราะเหมือนเหมือนที่บอกค่ะว่าเราจะ
ครับ ครับ
ไม่เลือกงานแล้วก็ไม่เลือกว่าเด็กจะต้องเก่งอย่างเดียวนะคะดังนั้นพอมี
ครับ ครับ ครับ
cert พวกนี้ช่วยได้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในในในภาพรวมเนี่ยกิจกรรมเสริมหลักสูตรเนี่ยทำให้ตัวนักศึกษาเราเองที่จบไปนะครับได้ทำงานในสายโลจิสติกเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยเพราะว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตรตัวนี้ไปเสริมในในแง่ของผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยที่เขายินดีรับตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นโอกาสผมต้องเรียกว่าโอกาสตกงานแทบไม่มีเลยนะครับในในในสายนี้
ใช่ค่ะ มัน ค่ะ มันเป็นใบ cert standard เนาะมาตรฐานที่ใครๆก็ต้อง
ครับ ครับ ครับ
รู้อะค่ะอ่าแล้วเป็นของหน่วยงานที่ออกมาให้เฉพาะด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะล่าสุดเลยที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ อ๋อรถสวนร้อนเลยนะครับครับเป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไอ โอ ที ค่ะ
ไอ โอ ทีครับผม
ค่ะ Internet of Things ค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับ Internet of Things
ใช่ใช่
ขออาจารย์อธิบายสักนิดนึงครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเอ่อในส่วนของการทำงานปัจจุบันเหมือนที่เราทราบกันนะคะว่าทุกสิ่งอย่างก็คือมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าเรามองว่าเอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกมันจะง่ายขึ้นสำหรับทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
เพราะเป้าหมายคือลดต้นทุน
ครับ
ดังนั้นถ้าเป็นทุกกระบวนการที่เอาอินเทอร์เน็ตมาช่วยนะคะ
ครับ
ก็มีการเชื่อมต่อโปรแกรมสัญญาณ แล้วก็การสั่งระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กของเราอะค่ะไปได้ไกลขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ครับอันนี้คือตัวหลักสูตรเสริมที่เพิ่งอบรมไปเสร็จร้อนๆใช่ไหมครับอันนี้ใช่
ตรงนี้ก็คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเด็กๆก็ได้ปฏิบัติเลยค่ะ
ครับ
มีตัวอุปกรณ์ มีคอมพิวเตอร์
ครับ
connect แล้วก็มีการระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ให้เด็กได้ลองทำจริงๆค่ะ
ครับอันนี้ก็คือตัวเด็กเขาจะได้เต็มๆนะครับ
ค่ะ ทีนี้พออบรมเสร็จเราก็เลยให้เด็กๆลองลองพูดซิว่า
ครับ
สิ่งที่ได้ในการอบรมมันคืออะไรนะคะ
ครับ
ก็ยิ้มได้ค่ะ <laughs> คือคือรู้สึกพึงพอใจนะคะที่ที่เด็กอบรมและได้จริงนะคะเขาบอกว่าชีวิตปัจจุบันเนี่ยค่ะเหมือนอยู่ที่บ้านเวลาที่เอ่อเราบอกว่าเราร้อน
ครับ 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 ครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะไปเปิดแอร์ได้ก่อนที่เราจะถึงบ้านเนาะเด็กก็ว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรที่มาช่วยให้มันเป็น
ครับ
automatic
ครับ
ที่เราสร้างเองอะค่ะที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
มันจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกเอา ไอ โอ ที เนี่ยมาช่วยเออ
เอาเอาเอาสิ่งที่เรียนมาตรงนี้คือระบบไอ
ใช่ค่ะ
โอ ที ไปช่วยครับ
ค่ะไปพัฒนาแล้วก็ไปช่วยได้ว่าเออ
ครับ
เราก็จะไม่เจอปัญหาที่เป็นแบบที่เป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จาก
ครับ
จากคำตอบของเด็กๆอะค่ะ
ครับนี่คือกิจกรรมเสริมหลักสูตรภาพรวมคร่าวๆนะจริงๆมีหลักสูตรที่เสริมหลักสูตรที่ที่เยอะกว่านี้นะครับแต่อาจจะไม่สามารถพูดให้จบภายในรายการได้นะครับเอาครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในในส่วนของสาขานี้เองนะครับไม่ทราบอาจารย์มีอะไรจะฝากไว้ให้กับผู้ชมหรือกับน้องๆที่อยากจะเรียนไหมครับอาจารย์ครับครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเอ่อในส่วนของสาขานี้นะคะมีกิจกรรมที่ว่านะคะมันมันจะสืบเนื่องไปเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
การสนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาในเอ่อเรียนระดับที่สูงขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
รวมไปถึงพวกรางวัลกิจกรรมนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นพอมีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เข้ามาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่ามันเป็นการเสริมนะคะเสริมหลักสูตรให้กับนักศึกษาที่เข้ามาค่ะ
ครับ ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากนะคะก็คือ
ครับ
มีอีกนิดนึงค่ะก็คือเรื่องศูนย์ทดสอบนะคะจริงๆตรงนี้ค่ะเป็นเป็นส่วนที่อยากจะฝากแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า
ครับ ครับครับ ครับ ครับเป็นศูนย์อย่างไรครับครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ของเราเป็นศูนย์ทดสอบสมรรถนะมาตรฐานบุคคลตามมาตรฐานวิชาชีพโลจิสติกค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สายงานนำเข้าส่งออกนะคะ
ครับ
ดังนั้นศูนย์ตรงนี้ค่ะจะเปิดรับบุคคลทั่วไปค่ะ
ครับ ครับ
นักศึกษาที่ทำความร่วมมือและเข้ามาอบรมกับเราก็มีของเทคโนพานนะคะเทคโนโลยีพานแล้วก็ของอาชีวะ
ครับ ครับ
ซึ่งในการอบรมก็สามารถที่จะอบรมแล้วได้ใบ
ครับ
certificate สองใบค่ะ
ครับ
certificate ตรงนี้นะคะ ข้อดีก็คือของคุณวุฒิวิชาชีพตรงนี้ก็เป็นที่รู้จักกันนะนะ
ครับ ครับ
เด็กก็จะได้ตัวนี้และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทย
ครับที่พูดตะกี้นะครับครับผม
ใช่ค่ะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่ได้จากการอบรมคือใบ
ครับ
certificate ตัวนี้สามารถอัปเกรดในเรื่องของเงินเดือนได้
ครับ อ่ามีมีประโยชน์เรื่องว่าพอเขาทำงานเนี่ยพอมี
อ่าใช่
cert ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ได้รับการอัปเกรดเรื่องของเงินเดือนในกับหน่วยงานที่เราไปไปทำงานด้วยที่เกี่ยวกับงานโลจิสติกส์นะครับครับ
ใช่ค่ะ ไปทำงานด้วย ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นของตัวแทนออกของเลยก็คือไปทำ
ครับ ครับ
import export
ครับ
นะคะ ถึงจะได้ในเรื่องของเอ่อการอัพเรื่องของเงินเดือนค่ะค่ะแล้วก็เป็นเป็นโปรไฟล์ของตัวเองที่ดีนะคะถือใบแล้วก็ไปสมัครค่ะ
เงินเดือนขึ้นไปครับ ครับครับ
นี่คืออาวุธที่ที่เราให้กับนักศึกษานะคะก็
ครับ ครับนี่คือจุดเด่นของหลักสูตรเรานะครับ
ใช่ค่ะก็เลยจะฝากไว้ค่ะ
ครับ
แล้วอีกศูนย์หนึ่งนะคะที่
ครับ
ตั้งใจว่าจะเปิดแล้วก็ตอนนี้ก็ไปได้ไกลละ
ครับ ครับ
แต่ติดโควิดค่ะก็คือศูนย์การจัดการขนส่ง
ครับครับศูนย์อะไรครับอาจารย์ครับ ครับ
อาชีพขนส่งทางถนนค่ะก็เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ
ครับ
รอ
ครับ
โอกาสอย่างเดียวที่จะเปิด
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งศูนย์เพราะเพราะเดิมทีเราเรามีเรามีศูนย์หนึ่งแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นศูนย์ที่จะกำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ มีศูนย์เดียวค่ะ ใช่ค่ะดังนั้นของเราอะค่ะเหมือนที่บอกว่าเราต้องหลากหลาย
ครับ ครับ
นำเข้าส่งออกการขนส่งเออก็
แล้วก็ออกของด้วย
ใช่ค่ะเราก็เข้ามาผสมผสานกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะออกจากรายการ <laughs> ก็ขอฝากนิดนึงนะคะว่าโลจิสติกของเรานะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะของนักศึกษาที่อยากจะมาเรียนนะคะ
ครับ <laughs> ครับผม ครับ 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 ครับ
เราดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
อบอุ่นนะคะแล้วก็โอกาสดีมีงานทำค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคงได้ทราบในเรื่องการเรียนการสอนโอกาสในการทำงานของสาขาทางด้านโลจิสติกโดยเฉพาะวิศวกรรมโลจิสติกและการจัดการของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ขวัญเรือนมากนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับวันนี้พอดีเวลามีจำกัดนิดนึงนะครับก็เลยต้องต้องต้องใช้เวลาให้หมดไปตอนนี้นิดหน่อยนะครับก็ก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้านะครับอาจารย์ถ้ามีโปรเจกต์ดีๆนะครับมีข้อมูลดีๆคงจะเชิญอาจารย์อีกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับแขกรับเชิญอีกท่านนะครับ